เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมเสียชีวิตแล้วหลังหมดสติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนจากอาการฮีทสโตรกความคืบหน้าจากกรณีที่นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมหรือเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและนักธุรกิจชื่อดังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วนด้วยอาการฮีทสโตรกหรือเป็นลมแดดเนื่องจากอากาศร้อนจัดขณะฝึกซ้อมการแข่งรถยนต์เพื่อเตรียมแข่งขันในเดือนเมษายนนี้ล่าสุดเขาได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเวลา 01:15 น.โดยทางญาติได้มีการเคลื่อนย้ายร่างของคุณเอ๋นะคะมายังบ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ ทางอดีตภรรยาอย่างตู่ นันทิดายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรในโลกโซเชียลส่วนทางลูกสาวอย่างเพลงชนธิดาอัศวเหมนั้นก็มีการนำภาพและคลิปในอดีตมาปักหมุดค่ะซึ่งทั้งหมดก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณพ่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อยู่กับเธอด้วย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ